สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้อ่าส่งงานแท้งน้ำหอสูงให้ลูกค้านะครับผมเซตนี้ก็อ่าหน้างานอยู่ที่สุรินทร์นะครับผมก็งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็จะเตรียม อ่า คน อ่าเก็บของนะขึ้นรถนะเพื่อที่จะออก เดินทางนะครับ ไปหน้างานถัดไปนะครับ หน้างานถัดไปเราก็จะไปที่ชลบุรีนะครับผม นำตัว อ่างานแท้งน้ำหอสูงนะครับตัวนี้อันนี้เป็นรถเครนของเราครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด อ่าปั๊มบาดาลของลูกค้านะครับตัวชุดนี้ นะครับ ตัวนี้ปั๊มบาดาลนะอันนี้เราก็เดินท่อนะครับ แล้วก็ฝังลงไปใต้ดินให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับตรงนี้ฝังก็จะขึ้นที่หอถังตัวเส้นนี้นะครับ อ่าตัวนี้หอถังน้ำเนี่ยตัวเส้นนี้ของลูกค้าจะอยู่ที่ หก เมตรนะครับผมจากพื้นดินถึงก้นถังนะครับ หก เมตร ถังขนาดอ่า สามพัน ลิตรสองใบนะครับ นะครับ ตัวโครงสร้างตัวนี้ก็จะค่อนข้างพิเศษนะครับ อันนี้พ่นสีเคลือบเหล็กกัลวาไนซ์แป๊บล้างกัลวาไนซ์สามชั้นเลยครับผมเราจะทาที่อ่าขอบของตัวแทงน้ำให้ลูกค้าด้วยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น special พิเศษนะครับ ลูกค้าก็จะเพิ่ม อ่าหน้างานพิเศษตัวฐานรากครับแข็งแรงเลยนะครับตัวนี้ เราเชื่อมงานวางเพจนะครับ งานหนาเลยนะครับตัวนี้ เสร็จนี้ครับต้องสี่เสาเลยนะครับ เป็นงานวางเพจตัวท่อลงก็จะเป็นสองเมตรนะครับ นะครับบันไดก็จะเป็นบันไดวนนะครับ งานข้างนะครับ บันไดวนขึ้นหอถังนะครับด้านข้าง เสร็จ เสร็จนะครับ ก็จะถักขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นงานถัก อ่าสองชั้นนะครับผม งานถักอ่ารองตะแกรงรองถัง แล้วก็จะวางด้วยแผ่นอ่าดูราบอร์ดนะครับสวยงามเลยนะครับงานเชื่อมกันโครงเหล็ก อย่างดีเส้นนี้ก็จะมีกล้องวงจรปิดของลูกค้าติดสองตัวนะครับ มองฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์ติดนะครับช่วงกลางคืนติดอัตโนมัตินะครับผม ตัวข้างบนก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเซตนี้ของลูกค้าจะใช้อ่า ปั๊มสองแรงนะครับสองแรงหกแผงนะครับ ที่เราติดตั้งนะครับ ขึ้นมา ตัวด้านหลังก็จะมีบันไดทำความสะอาดแผงให้เรียบร้อยเลย นะครับ ทำสวยงามนะครับผมเซตนี้งานมาตรฐานนะครับ เราเน้นที่ การใช้งานที่ได้คุณภาพครับ อ่าใช้งานได้นานๆเลยนะครับผมตัวเหล็ก อ่ามันเป็นแป๊บน้ำใช้งานนี่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นเลยนะครับผมตัวเส้นนี้ นะครับ สวยงามแข็งแรงเลยนะครับ ตัวนี้ตัว อ่าฐานพักของบันไดขึ้นก็จะมีตัว แผ่นรองยืนชมวิวได้เลยนะครับผมเส้นนี้เดินขึ้นสะดวกสบายนะครับ โครงสร้างก็จะพ่นสีเคลือบกัลวาไนซ์ให้อย่างดีนะครับ สีเนียนเลยนะครับผมลูกค้า นะครับ สวยงามแข็งแรงเลยฐานก็จะปู พื้นปูนนะครับ ขัดมันให้สวยงามเลย นะครับ ขัดมันสวยงาม นะครับดันขึ้นครับโครงโครงสร้างก็จะถักขึ้นตาม step เลยครับ เสาก็จะเป็นเหล็กสามนิ้วนะครับผมเซตนี้ นะครับดันขึ้นไปนะครับ ก็ตะแกรงถักชั้นสองนะครับค้ำ กันเหล็กล้านะครับผม ข้างบนก็จะปูด้วยแผ่น ซีเมนต์บอร์ดนะครับ แข็งแรงทนทานเลยนะครับ ไว้สำหรับเดินเล่นข้างบนได้ครับ แผงโซลาร์เซลล์สามร้อยเก้าสิบวัตต์ full cell นะครับเซตนี้นะครับเราติดตั้งให้เพื่อการใช้งานที่ยาวนานและก็ดีขึ้นนะครับของหน้างานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมอยากได้งานดีๆงานคุณภาพนะครับ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ ผมโคราชโซลาร์เซลล์ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผม ขอบคุณมากครับ